อุ้ยโดนไหมเนี่ย ไม่โดนครับ เอ้ยกบมัน กบมีอยู่ใน Move ครับ โอเคตาย อีกตัวหนึ่งเรียบร้อย อเลงปิกาจูนะครับ โดนเรียบร้อย เขามีโล่ โดนครับ มีอยู่ไหนเปล่าไม่มีครับตาย กบเจ้ากบอยู่ไหน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวจูไนเปอร์กันนะครับสกิลที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับนั่นคือสกิล Spirit Shackle นะครับหรือว่าสกิลเย็บเงานะครับสกิลนี้นะครับจูไนเปอร์จะทำการชาร์จลูกธนูนะครับ สามารถเก็บได้สูงสุด3ลูกนะครับยิ่งชาร์จนานเท่าไหร่เนี่ยลูกธนูก็จะยิ่งแรงนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่พุ่งผ่านศัตรูนะครับจะไม่ถูกลดทอน damage ลงนะครับคือสมมติมีศัตรูยืนเรียงกัน3ตัวนะครับลูกธนูนี้ผ่าน3ตัวก็จะโดนพัน damage 3ตัวครบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้สกิล Spirit Shackle นะครับผมแนะนำให้ใช้โดนหลายๆตัวนะครับแล้วเราจะสร้าง damage ให้กับทีมเยอะมากนะครับถัดมาเป็นสกิล Shadow Sneak นะครับสกิล Shadow Sneak นะครับจะทำการลดเกราะป้องกันศัตรูนะครับและยังสร้าง damage ศัตรูนะครับและทำให้ศัตรูถูกลดความเร็วเคลื่อนที่ลงเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับถัดมาไปที่ไอเทมนะครับไอเทมผมจะใส่เป็นสาย damage ล้วนนะครับนั่นคือ Muscle Band นะครับ Attack Weight แล้วก็ Scope Lens นะครับ แต่สายนี้จะค่อนข้างบอบบางมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับความสามารถของ Muscle Band นะครับคือเมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับ ยิ่งศัตรูเลือดเยอะนะครับก็จะยิ่งโดน damage ของตัว Muscle Band แรงขึ้นนะครับส่วน Attack Weight นะครับผมเอามาเพิ่ม base damage ของตัว Spirit Shackle นะครับยิ่งเราทำแต้มได้เยอะนะครับก็จะยิ่งทำให้ตัวลูกธนูของเรานะครับนั้นแรงขึ้นมากๆนะครับสามารถเก็บสูงสุดได้6 stack นะครับสำหรับตัว Attack Weight นะครับส่วน Scope Lens นะครับเอามาเพิ่มอัตรา Critical ให้กับตัว จูไนเปอร์ นะครับแล้วก็เพิ่มความแรงของ Critical นะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น Focus Band ก็ได้นะครับทำให้จูไนเปอร์ยืนได้นานขึ้นนะครับเวลาโดนล้วงหรือว่าเวลาหนีนะครับก็จะทำให้มีโอกาสรอดตายมากขึ้นนะครับโอเคครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวจูไนเปอร์นะครับต่อไปเราจะไปดู gameplay กันนะครับว่าวันนี้ผมจะเล่นจูไนเปอร์ออกมาอย่างไรนะครับแล้วก็ มีเทคนิคในการเล่นอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการรอช้าก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ นี้เรามาเล่นตัวจูไนเปอร์นะครับ โอเค เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับอ้าวสรุปผมจะได้ไปเลนไหนครับเนี่ย ไปบนแล้วกันนะครับคือผมไม่อยากไปครับ คือผมไม่อยากไปกับตัว Attacker นะครับเพราะว่า มันโดน gank ตายง่ายนะครับยิ่งจูไนเปอร์ไม่มีคนช่วยนี่ เป็นอะไรที่เล่นยากมากครับ โอ้ยลาดไม่ได้ครับ คุณพี่เต่าเขายังใจไปลาดอยู่เนี่ย โอ้โอ้โอ้ นี่ผมจะเล่นเป็นสาย damage ครับ จูไนเปอร์เวลาเล่นนะครับผมอยากให้มุ่งเน้นไปทางที่เก็บเวล7ก่อนนะครับ คือถ้าเรายังไม่เวล7เนี่ยเราไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ บางคนเขาถึงเอาไป jungle แทนนะครับเพราะว่ามันเก็บเลเวลเร็วแล้วก็ไม่ค่อยโดน แย่งเวลสักเท่าไหร่นะครับ เราจะลากมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็เต่าผมพ่นน้ำไปแล้ว ได้ตัวหนึ่งโอเคได้มา2ตัวนะครับ ตายปะ เฮ้ยอีกทีเดียว โอ้ยอีกทีเดียว โอ้ยจะตายอยู่แล้วครับ เต่าไม่ตามด้วย โดนชูดไป8คะแนนครับเฮ้ย โอ้โห โดนตัวปลอมไปฮะ เอาละ งานเข้าผมแล้วผมไม่ได้เอา speed มา ฆ่ามันฆ่ามันโอเค เราก็ต้องถอยแล้วครับ โอ้ผมจะโดนกุ้งฆ่าตายไปเนี่ย ทำนะดันเก็บวิ่งเร็วไปซะแล้วแล้วผมจะเข้ายังไงครับเนี่ยกลับบ้านนี่ครับเซราล่ามาขนาดนั้น ถ้าเข้าจะชุดก็ต้องปล่อยนะครับ เพราะว่าเราก็ใกล้ตายเหมือนกันนะ ตอนนี้เราเลเวล5ก็จะมีอัตราคีที่เพิ่มขึ้นครับ ทำให้เราติดคีที่เข้าบ่อยขึ้นนะ เซราลงไปแกงล่างนะครับน่าจะลงไปชูดบอล3คะแนนอันนั้น เต่าผมไม่มาด้วยนะเต่าผมแทนที่จะ วาร์ปลงไปล่างนะเนี่ย อ้าวตายหรือเปล่าครับนะ อยู่ดีก็อยากไปชูด อะไรเขาเนี่ย2คน2ตัวโอ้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  ผู้ใช้ท่าเซิร์ฟแล้ว โอ้ยนิดเดียวเองครับ ผมเป็นจูไนเปอร์ดิ ถ้าผมเป็นแท้งนี่น่าจะยืนไหวกว่านี้นะครับ โดนท่าเซิร์ฟไปเกือบตาย เดี๋ยวเราเวล7ก่อนข้างล่างนะ โอเคครับไปดูข้างล่างก่อนครับ โอ้ใช้ท่าเซิร์ฟไม่โดนด้วยครับข้างเรา ตายไปแล้วหนึ่งพิกาจูอยู่ตรงนั้น โอเคโดนคีบไป500ครับ เฮ้ยไม่โดนวะ ผมจะลาดได้หรือเปล่าไม่น่าได้แล้วเนี่ย เผื่อจะตายเองปะเนี่ย โอ้โหเซราสายวายชาร์จ เรียบร้อยครับสาย damage ของผมตายเลย ประเด็นคือป่าผมไม่มาด้วยวะ เขาให้ไปรวมตัวเลนบนนะครับ ป้อมล่างก็ต้องกันไหม ตาย มีอยู่ไหนเปล่า มีอยู่ไหนด้วย ตายเปล่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปชูตบอลกันนะครับผมมี40แต้ม อุ้ย เจ้าพึ่งมาก็ตีเฉยเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวไหมเนี่ย ไม่โดนครับ เอ้ยกบมัน กบมีอยู่ใน Move ครับ โอเคตาย อีกตัวหนึ่งเรียบร้อย กบผมได้ใช้อยู่ใน Move ทำไมก็ไม่รู้ อยู่ใน Move เป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ เวลาใช้ก็ คิดนิดนึงนะครับว่าควรใช้หรือเปล่าจังหวะนั้น บางตาเนี่ยผมยอมตายเลยนะเพื่อเก็บอยู่ใน Move ไว้เฮ้ย ตายตายสักทีเรา โอ้โหมี Focus Band อีก จะจูอะ จูไนเปอร์นี่เป็นตัวที่ค่อนข้างโซนได้ดีนะครับ ครึ่งหลอดครับ ตายครับ เอาแล้ว warp กลับไปหมดแล้วเหลือผมคนเดียว โอ้โหเพื่อน ตาย อ้าวแล้วตายเลยครับผู้ป้าเรียบร้อย ส่งกบกลับบ้านแต่ตัวเองอยู่นี่ เรียบร้อยครับ มีใครมาไหมครับข้างล่างเนี่ยเรียบร้อยอีกตัวหรือเปล่า เสร็จเขาแล้วมั้งเนี่ย อเลงพิกาจูนะครับ โดนเรียบร้อย เขามีโล่ โดนครับ มีอยู่ไหนเปล่าไม่มีครับตาย บอกเลยว่า ตอนนี้ผม damage แรงมาก จะชูดจริงเหรอ โอ้ใช้อยู่ใน move แล้วด้วย อยู่ใน move อยู่ใน move เขาใช้กันหมดเลยครับ โอ้โห เขาใช้ทุกคนเลยเหรอ นี่มันจะ2 นาทีแล้วนะนาย แต่ลาเขารอดอะ เต่ามี Focus Band ป่ะ ไม่ใช่ Focus Band Scald Shield ข้างบนเขายังอยู่หรือเปล่าเนี่ย กบเจ้ากบอยู่ไหน เหมือนรู้ว่าผมง้างอะแหมเซิร์ฟออกเลย แต่ไม่รอดครับ ตอนนี้ผมเวล13ก็จะได้ Shadow Sneak ที่ลดเกาะศัตรูได้เยอะนะครับ นี้ไม่ตรงนี้ไม่มีศัตรูนะครับ น่าจะอยู่พุ่มนู้นมั้ง หรือไม่ก็ยังไม่มา กาเบียสอยู่ล่างครับ กัดได้ปะไม่ได้ครับ ปล่อยเขาเลยแล้วกันแล้วเราก็ยิง เครื่องหลอดไป ตายเลยโดนท่าเซิร์ฟแล้วมั้งครับเนี่ย เซลาตาย ไม่ต้องใช้หรอกครับอยู่ใน move กระจูวะปิกาจูครึ่งหลอดฆ่ามาหน่อยสินะ เดี๋ยวผมไม่มีโทคโน โอเค ไปแล้วครับ ขอแค่ได้ยิงไปก่อน ผมใช้อยู่ใน move ด้วย โอเคผมน่าจะไม่รอด ใช้ ulti ไม่ทันด้วยครับ ไม่มีใครมากันปิกาจูกันเลยเหรอครับเนี่ยไม่มีใครกลับมากันกันเลยกบทำอะไรครับเนี่ย กบเขาจะไปชูดเหรอเขามี Scald Shield อ่ะ คือ Scald Shield นี่ส่วนใหญ่ที่พวก attacker เขาไม่ค่อยใส่กันนะเพราะว่า base เลือดมันน้อยนะเกาะมันเยอะตาม base เลือดนะครับ พวกแท้งอ่ะ max เลือดมันเยอะครับมันเลยได้เกราะเยอะ ก็เลยเหมาะกับการใส่ Scald Shield ตายไปเนี่ย โอ้โหใช้ท่า Wild Charge ใส่ผมด้วย ตาย ดูได้เปล่าคาแม็กผมอะเดินไปนู่นละ เซลาล่าปะ กบน้องกบน้องกบตายครับ บอกเลยว่า late game เจอผมนี่ ตายเกือบหมด ถ้าผมไม่โดนล้วงก่อนนะ เหมือนจะไม่ได้ชูดนะครับข้างเรา ชนะหรือเปล่า 2 คะแนนเหรอเนี่ย โอ้โหในข้างเราไม่ได้ชูดสักคนเลยครับ ไปไม่ถึงฝั่งกัน ไปไม่ถึงฝั่งกันนะครับ นี่ชนะเพราะทันเดอร์นะครับเนี่ย โอเคครับถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นตัวอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปทำไป 69,000 นะครับ